ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระผมนายอวิรุธ คล้ายคลึง ครูโรงเรียนบ้านโนนแคน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ผู้ขอรับการประเมิน นายอวิรุธ คล้ายคลึง เกิดเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อายุ ยี่สิบห้า ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนแคน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จบการศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลหัวตะพานรัตนวารี ระดับมัธยมศึกษาจบการศึกษาที่โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม และระดับปริญญาตรี จบการศึกษาสาขาวิชาพลศึกษา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ภาระงานตามที่กคศกำหนด หน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการสอน สอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี วิชาภาษาอังกฤษ วิชาวิทยาการคำนวณ วิชาศิลปะ วิชาหน้าที่พลเมือง วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร วิชาการป้องกันการทุจริต การปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี รับผิดชอบงานฝ่ายบริหารงานทั่วไป รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์โรงเรียน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา ปฏิบัติหน้าที่สอนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่งด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ของโรงเรียนบ้านโนนแคน มีการออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนการสอนเพื่อส่งเสริม แก้ปัญหา เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะเรื่องการอ่านจับใจความ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กลยุทธ์ Active Learning ด้วยเทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน มีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สื่อประกอบการเรียนรู้ใบงาน สื่อออนไลน์ สื่อการนำเสนอ PowerPoint แบบฝึกหัดและสื่ออื่นๆ สอง แหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน เว็บไซต์ วิดีโอการเรียนเพิ่มเติมภาษาไทย เป็นช่องทางการเรียนรู้ที่นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษา และทบทวนบทเรียนได้ด้วยตนเองตลอดเวลา มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ สร้างแบบวัดและประเมินผลตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาผู้เรียนตามสภาพจริง และวัดการคิด วิเคราะห์ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ วัด และประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และนำผลการวัด และประเมินผลการเรียนรู้มาใช้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ วัดความรู้ด้วยแบบทดสอบ ก่อนเรียนหลังเรียนแบบฝึกหัดใบงาน วัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้วยบันทึกการเข้าเรียน การส่งงาน การทำงานเป็นกลุ่ม ความมุ่งมั่นในการทำงาน และแบบสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน วัดสมรรถนะทักษะ แบบประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน แบบประเมินทักษะการค้นคว้าที่หลากหลาย แบบประเมินการคิด ศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์ สังเคราะห์งานวิจัยที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน มีการศึกษาวิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด โดยมีการบันทึกรายละเอียดไว้หลังแผนการจัดการเรียนรู้ เมื่อจัดกระบวนการเรียนรู้เสร็จสิ้น ได้มีการจัดกลุ่มนักเรียนเก่ง ปานกลาง อ่อนวางแผนพัฒนานักเรียนตามศักยภาพ และความแตกต่างระหว่างบุคคล นำผลการจัดการเรียนรู้มาศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น จากการจัดการเรียนรู้ด้วยการจัดทำแผนแก้ปัญหาพัฒนานักเรียนรายบุคคล แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ จำนวน ห้า แผน ห้า ชั่วโมง มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน จัดบรรยากาศห้องเรียนให้ได้มาตรฐานห้องเรียนคุณภาพตามเกณฑ์ สมส สพท หรือเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพของสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ เน้นการมีส่วนร่วมในชั้นเรียน การใช้คำถามกระตุ้นความคิด ใช้กลยุทธ์ Active Learning ด้วยวิธีการที่หลากหลายในการกระตุ้นการพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนนำเสนอผลงาน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทั้งรายบุคคล และระบบกลุ่ม มีการอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ส่งเสริมคุณลักษณะที่ดีของนักเรียน คือความรับผิดชอบในการส่งพลังงาน ใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงาน โดยระบุการวัดและประเมินผลลงในแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหานักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดต่อไป ด้านที่สองด้านการส่งเสริมและสนับสนุน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนและรายวิชา จัดทำข้อมูล นักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ และไม่ผ่านเกณฑ์ โดยใช้แบบทดสอบวิชาภาษาไทยเรื่อง การอ่านจับใจความ และรายงานให้นักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน และไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินทราบ และดำเนินการจนกว่าจะผ่านเกณฑ์ มีการดำเนินการตามระบบช่วยเหลือนักเรียน นำข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการวิเคราะห์ผู้เรียนทั้งแบบจับกลุ่ม และแบบรายบุคคล จับคู่คนเก่งกับคนอ่อน เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความ ประสานงานติดตามกับผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความรับผิดชอบในการส่งงาน และพฤติกรรมในการเรียนของนักเรียน มีการปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยดูแลรับผิดชอบ การทำกิจกรรม การออม การดื่มนม ดำเนินจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระ จัดกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งการวางแนวทางจัดการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และแก้ปัญหานักเรียน ร่วมกับครูในกลุ่มสาระผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ปฏิบัติหน้าที่ดูแลระบบการศึกษาแบบเรียนรวม และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ แจ้งปัญหาผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ให้ผู้ปกครองรับทราบ ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง อบรมหรือศึกษาการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการใช้กิจกรรม มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหานักเรียนสอบหลังเรียนไม่ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อ นวัตกรรม นำผลจากการอบรม และการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ ทักษะความสามารถทางด้านวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมอบรมสัมมนา โครงการในรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปพัฒนาในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี รวมไปถึงพัฒนาทักษะทางด้านภาษาการสื่อสารที่ดีกับผู้เรียน ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช สภาพปัญหาของผู้เรียน และการจัดการเรียนรู้ จากสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านโนนแคน พบว่านักเรียนยังไม่บรรลุผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่อง การอ่านจับใจความสำคัญอยู่ในระดับปรับปรุงเป็นจำนวนมาก ครูผู้สอนจึงมีความสนใจที่จะเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการจัดการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านโนนแคน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ตามหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโนนแคน สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และชุดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม นำแผนการจัดการเรียนรู้ และแบบฝึกทักษะให้คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย พิจารณาตรวจสอบรายละเอียดความถูกต้องของแผนการจัดการเรียนรู้ และแบบประเมินวัดผลด้านต่างๆ พร้อมทั้งเสนอแนะเพื่อปรับปรุงแก้ไข สี่ ครูผู้สอนนำแผนการจัดการเรียนรู้มาปรับปรุงแก้ไข ตามคำแนะนำของคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนบ้านโนนแคน ห้า นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หก บันทึกผลการเรียนรู้ของนักเรียนที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบข้อมูลสารสนเทศ หากมีนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ให้จัดกิจกรรมเรียนซ่อมเสริม และทำการทดสอบใหม่ จนนักเรียนมีผลการเรียนรู้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านโนนแคน ร้อยละเจ็ดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านโนนแคน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญในระดับดี สำหรับการนำเสนอข้อมูลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณครับ